นะครับซึ่งการไฟฟ้านครหลวงก็ จะดำเนินการให้ถึงที่สุดสำหรับผู้ที่มีการลักใช้ไฟในลักษณะนี้ทุกรายครับ
เจ้าเดียวครับ ตอนนี้ที่เราค้นพบเนี่ยก็คือว่ามีผู้ดำเนินการคนเดียวกัน แต่มีนายทุน สามสี่ กลุ่มที่เอามาให้เขา จริงๆมากกว่า สี่สิบเอ็ด นะครับ พอเราเข้าไปเจอเนี่ยจะมีประมาณ หกสิบห้า จุด ตอนนี้เราก็มีข้อมูล เราก็ไล่ไป อยากจะทำให้ครบ แล้วก็อยากให้เป็นตัวอย่าง
เปิดยุทธการปราบโกงลักลอบใช้ไฟหลวงของ ดี เอส ไอ ปูพรมค้นอาคารพาณิชย์ให้เช่ารวม สี่สิบเอ็ด จุดในกรุงเทพมหานครและจังหวัดนนทบุรี พร้อมตรวจยึดเครื่องขุดเงินดิจิทัลเลี่ยงภาษีในเหมืองบิตคอยน์กว่า สองพัน ตัว มูลค่ารวมกว่า สี่ร้อย ล้านบาท พบว่าจากที่ต้องเสียค่าไฟฟ้าประมาณเดือนละ ห้าแสน บาทต่อแห่ง แต่จ่ายจริงเพียง สามร้อยถึงสองพัน บาทเท่านั้น การลอบใช้ไฟขุดบิตคอยน์ทำให้การไฟฟ้านครหลวงเสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาทต่อเดือน หรือปีละเกือบ ห้าร้อย ล้านบาทต่อปี
ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงก็มีการ ฟ้องดำเนินคดีทางอาญานะครับซึ่งก็ มีโทษ จำคุก ถึงสิบปีนะครับซึ่งการไฟฟ้านครหลวงก็ จะดำเนินการให้ถึงที่สุดสำหรับผู้ที่มีการลักใช้ไฟในลักษณะในลักษณะนี้ทุกรายครับเขาไปใช้ในอาคารพาณิชย์นะฮะเป็นหลักแล้วก็เป็นจุดที่มีประชาชนหรือผู้อยู่อาศัยที่ไม่พลุกพล่านนะฮะก็จะมีการลักใช้ไฟก็คือมีการ ต่อพ่วงต่อ ตรงจากสายของการไฟฟ้านครหลวงนะครับแล้วก็นำไปใช้ไฟในอาคารเพื่อขุดบิตคอยน์นะฮะตอนนี้นะฮะก็คงเป็นเรื่องของการที่จะมีการนำสืบจากผู้ลักใช้ไฟนะครับ จนไปถึงผู้ที่ร่วมกระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มา ต่อไฟจากระบบไฟฟ้าหรือไปกระทำที่เครื่องวัดนะครับก็ต้องต้องเรียนว่าหากเราพบว่ามีเจ้าหน้าที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง อันนี้เรา ต้องเราก็คงดำเนินในเรื่องของคดีความจนถึงที่สุดนะ
ตัวจริงสนามข่าวลงพื้นที่ไปยังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เพื่อสำรวจตลาดการซื้อขายการ์ดจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เมนบอร์ดขนาดเล็กที่ทำงานประมวลผลกราฟิก และยังเป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วนสำคัญที่ใช้ในการขุดเหรียญบิตคอยน์เพราะหากได้การ์ดจอที่มีคุณภาพ ก็จะทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างทวีคูณ ผู้ประกอบการเล่าว่าช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมาราคาการ์ดจอคอมพิวเตอร์ตกลงไปมาก หากเทียบกับเมื่อช่วง สอง ปีก่อน การ์ดจอคอมพิวเตอร์ขาดตลาด ไม่พอขาย ต้องสั่ง pre-order มาจำหน่ายเพิ่มเติม
แล้วกลุ่มคนที่มาซื้อนี่ส่วนใหญ่เป็นอะไรเป็นนัก
อืม หลายรูปแบบ
อะไร
ใช่ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นขึ้นไป จริงๆที่ว่าที่นี่มันถูกกว่าที่อื่น
อ๋อ
ครับ แล้วก็อะไหล่มันจะหาง่ายกว่า
แม้ราคาการ์ดจอคอมพิวเตอร์ตกลงไปบ้าง แต่ในมุมมองของเลขาธิการสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลมองว่าธุรกิจนี้ยังได้รับความนิยม เพราะเป็นสกุลเงินดิจิทัลทางเลือกสำหรับคนบางกลุ่ม ที่คิดว่าการขุดเหรียญชนิดนี้ทำให้ประสบความสำเร็จโดยเร็ว แต่การทำธุรกิจเช่นนี้ เลขาธิการสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลก็ยอมรับว่าเป็นช่องทางหลักของขบวนการฟอกเงิน เพราะไม่สามารถยืนยันตัวตนได้
ต้องยอมรับว่า Bitcoin เนี่ยในช่วงแรกๆของการเกิดขึ้นมาเนี่ยครับเขาก็มีการถูกใช้ในอุตสาหกรรมที่มันเป็นใต้ดินมาก่อน ประกอบกับว่าด้วยเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้ Bitcoin เนี่ยมันสามารถที่จะทำธุรกรรม โดยที่ไม่สามารถรู้ว่าเป็นใครได้ ถ้าเกิดเราได้ Bitcoin มาจากที่เป็น Exchange ที่ได้รับใบอนุญาตจากกลตเนี่ยอันนี้เรารู้ว่าใครเข้ามาซื้อใครเข้ามาขายใครเข้ามาโอนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วตัว Bitcoin เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยคอนเซปต์และการที่เป็นความเป็น decentralized ก็คือไม่ขึ้นตรงต่อรัฐบาล หน่วยงานองค์กรใดๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีการ register หรอกว่าเออเนี่ยใครที่ถือครองไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้พอได้ Bitcoin ที่มันไม่มีหน่วยงานไหนในโลกที่มาตรวจสอบได้แล้วเนี่ยการจะไปเปลี่ยนเป็นอาจจะเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมาย หรือเป็นเงินที่ไม่สะอาดเนี่ยนะมันก็สามารถทำได้แล้ว เพราะว่ามันก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าที่มาที่ไปของของเงินเนี่ยมาจากไหนแล้วนะเพราะฉะนั้นคือ Bitcoin เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าถูกเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะของการเอาไปใช้ในธุรกิจที่ไม่ไม่ถูกกฎหมาย ถ้าเราไปเทียบกับระบบการเงินเก่าแล้วกันนะถ้าถ้าเกิดเราต้องการจะล้มระบบธนาคาร เราก็ไปทำให้ธนาคาร เจ๊ง ปิดธนาคารหรือปิดเซิร์ฟเวอร์ธนาคารนะถ้าตัวเซิร์ฟเวอร์ธนาคารเนี่ยผู้ให้บริการเนี่ยปิดไปเนี่ย ลูกค้าทุกคนคือใช้ไม่ได้หมดนะแต่ว่า Bitcoin ไม่ใช่อย่างนั้น Bitcoin เนี่ยจะไม่ได้รวมศูนย์ก็คือการจัดการทั้งหมดเนี่ยไปเป็นการกระจายศูนย์ออกไปนะให้ให้คนที่อยู่ในระบบเนี่ยช่วยการอ่ายืนยันการทำธุรกรรม ซึ่งจริงๆแล้วคือคนที่ขุด Bitcoin เนี่ยแหละ มีประมาณเกือบหกหมื่น นะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดมีถ้าสมมติว่าเหมืองบิตคอยน์สัก สักสี่ห้าเหมืองถูกปิดไปบิตคอยน์ก็ยังอยู่นะการจะทำลายระบบบิตคอยน์ทั้งหมดเนี่ยฮะต้องไปปิดเหมืองทั้งหมดที่มีเลยนะประมาณหกหมื่นบิตบิตคอยน์เนี่ย พร้อมกันถึงจะถึงจะทำลายได้ คือมันก็เป็นไปได้แต่มันเป็นไปได้ยากมากเพราะมันถูกกระจายศูนย์ไงไม่ได้ถูก รวมศูนย์กลางไว้ที่ระบบใดระบบหนึ่ง
ในบล็อกเชนนะครับใน Bitcoin นะครับมีเทคโนโลยีด้านล่างที่เรียกว่าบล็อกเชนนะครับผมซึ่งธุรกรรมทุกอย่างนะครับจะสามารถที่จะตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยนะครับว่าคือ Bitcoin ตัวนี้ถูกส่งไปให้ใคร แล้วก็ใครเป็นคนรับด้วยจำนวนเท่าไหร่เมื่อเวลาเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าผมไม่เห็นภาพนี้ครับว่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต่อให้เราตรวจสอบ ธุรกรรมได้ทั้งหมดนะครับผมมันจะมาติดในส่วนของเขาเรียกว่ากฎหมายระหว่างประเทศครับเพราะว่าเราต้องไม่ลืมครับว่าคือเทคโนโลยีบล็อกเชนใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคือการที่คนทำธุรกรรมอยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ เขาจะทำจากที่ไหนก็โลกในโลกนี้ก็ได้คนละซีกฟากโลก คนละช่วงเวลาไม่ได้มีอะไรมาขวางกั้นนะครับผมไม่มีคนกลางมาขวางกั้น มันก็เลยเป็นที่มาครับว่าคือต่อให้ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ แต่ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เราต้องไม่ลืมครับว่าคือเหรียญอย่างเช่นเหรียญ privacy coin อย่างเช่นพวก Monero แบบนี้ครับผมก็คือเป็นเหรียญที่เน้นในเรื่องของการทำธุรกรรมที่ มีความเป็นส่วนตัวก็คือ มีคุณสมบัติในการที่จะ ปกปิดธุรกรรมที่อยู่บนบล็อกเชนถ้าไปอยู่ในเหรียญพวกเหรียญ Firo หรือเหรียญ Monero นะครับธุรกรรมพวกนี้จะตรวจสอบไม่ได้นะครับผมเพราะเป็นเหรียญที่ออกแบบมาให้ให้เน้นในเรื่องของความเป็นส่วนตัว
เช่นเดียวกันกับผู้อำนวยการส่วนคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศ สอง กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ที่เปิดเผยว่า นอกเหนือจากการฟอกเงินผ่านการเงินคริปโตแล้ว ยังพบการนำเข้าเครื่องขุดแบบผิดกฎหมาย ลักลอบใช้ไฟหลวงและเลี่ยงภาษี แต่สิ่งที่น่าตกใจในทางสืบสวนทราบว่า กลุ่มขบวนการที่ทำเหมืองขุดบิตคอยน์นี้เป็นคนกลุ่มเดียวกัน
เจ้าเดียวครับ ตอนนี้ที่เราค้นพบเนี่ยก็คือว่ามีผู้ดำเนินการคนเดียวกัน แต่มีนายทุน สามสี่ กลุ่มที่เอามาให้เขา จริงๆมากกว่า สี่สิบเอ็ด นะครับ พอเราเข้าไปเจอเนี่ยจะมีประมาณ หกสิบห้า จุด ตอนนี้เราก็มีข้อมูล เราก็ไล่ไป อยากจะทำให้ครบ แล้วก็อยากให้เป็นตัวอย่าง ค่าไฟที่มีความสูงขึ้นนะครับ เราก็ค้นพบแล้วเราก็เชื่อนะครับ ยิ่งพอเราดำเนินการสอบสวนไปเนี่ยเราก็เชื่อว่าการขุดเนี่ยจะเป็นการใช้ไฟที่จำนวนมหาศาล แล้วก็ใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเราร่วมมือกันเนี่ยผมคิดว่า มันจะช่วยให้เอ่อเรื่องนี้เรื่องหลักเนี่ยเป็นเรื่องพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียว แล้วมันก็สอดคล้องกันคือว่าในการ ใช้ไฟและค่าไฟของเราเนี่ยมันก็ขึ้น มาโดยตลอด และมีการใช้ที่มากขึ้นมาโดยตลอด แต่เราก็ค้นพบไปมากกว่านั้นนะครับ ว่ามีเส้นเงินที่เกี่ยวข้อง มีคนที่ได้รับประโยชน์ที่อาจจะมีเจ้าหน้าที่อยู่บ้างที่เป็นส่วนน้อยนะครับ ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง เราก็ดำเนินการไปตามหน้าที่ครับ ในปัจจุบันก็ดีเนี่ยในตามข้อมูลในการสืบสวนเนี่ย เอ่อถ้าขุดแบบถูกต้อง ขุดแบบทั่วไป ยิ่งจำนวนเครื่องเยอะ เราต้องรู้เราต้องรับทราบก่อนนะครับ อัตราการใช้ไฟของบ้านเราเนี่ยเป็นระบบก้าวหน้า หมายความว่าถ้ายิ่งใช้เยอะก็เสียมาก มันจะสัมพันธ์กันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันขุดเหมืองบิตคอยน์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกที่จะปิดเครื่องมากกว่า ถ้าทำอย่างถูกต้องนะครับถ้าไม่โกงไฟ ถ้าไม่โกงการเสียค่าไฟเนี่ย ส่วนใหญ่จะขาดทุน
ตัวจริงสนามข่าวเปรียบเทียบรูปแบบการฟอกเงินในอดีตกับปัจจุบัน พบว่ามี สาม ขั้นตอนหลักๆ คือ การทำเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ให้เหมือนกับได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย จึงไม่สามารถแยกออกจากการก่ออาชญากรรมได้ ส่วนการฟอกเงินเข้าออกระหว่างประเทศ คือการก่อเหตุในรัฐหนึ่ง เอาเงินออกไปยังอีกรัฐหนึ่ง เช่นการนำเอายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาขายในไทย แต่ต้องการจะนำเงินกลับประเทศต้นทาง ก็สามารถนำเงินที่ได้นั้นไปซื้อสินค้าในไทย แล้วส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้าน จากนั้นก็ไปรอรับเงินสดที่ได้จากการขายสินค้าที่ประเทศต้นทาง เช่นเดียวกันกับกลุ่มทุนที่เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมาย โดยเฉพาะกลุ่มทุนจีน มักนำเงินที่ได้แปลไปเป็นเงินคริปโต ต่างกันที่วิธีการ หลักการคงเดิม คือทำเงินสกปรกให้เป็นเงินสะอาด การแปลสภาพจากเงินสดเป็นเงินคริปโต ยังมีแผนประทุษกรรมคล้ายกันกับโพยก๊วน หรือ Underground Banking คือการประกอบกิจการธนาคารโดยผิดกฎหมาย แต่สามารถทำให้ถูกกฎหมายได้ อย่างคนจากต่างประเทศเข้ามาทำงานในไทย แต่บ้านเกิดกลับไม่มีธนาคารในไทย ก็สามารถโอนเงินไปได้ แต่ใช้บริการผ่านเครือญาติที่มีบัญชีในไทย เมื่อจะส่งเงินกลับก็โอนเงินเข้าให้กับบัญชีในไทย ผู้ที่ให้บริการก็จะส่งเงินให้กับครอบครัวของเขาให้กับแรงงาน โดยที่เงินนั้นไม่เคลื่อนออกนอกประเทศ โพยก๊วนนั้นไร้ร่องรอย เนื่องจากไม่มีการบันทึกว่าใครโอนไปให้ใคร จึงนิยมมาใช้ประกอบการฟอกเงินด้วย แต่ในปัจจุบันนี้ก็ยังใช้กันอย่างแพร่หลาย ส่วนขบวนการค้ายาเสพติดส่วนใหญ่จะใช้วิธีขนเงิน ทองคำออกตรงๆ และการฟอกเงินผ่านโพยก๊วน โดยซื้อสินค้าส่งออกเช่นน้ำมันวัสดุก่อสร้างไฟฟ้า เหล่านี้คือขบวนการฟอกเงิน คือทำเงินสกปรกให้เป็นเงินสะอาด หากเจ้าหน้าที่รัฐไม่รู้เท่าทัน ประเทศไทยก็จะกลายเป็นแดนสนธยาของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ใช้ไทยเป็นฐานในการฟอกเงิน โชติมาจันคง ตัวจริงสนามข่าว รายงาน